Il m'a dit des rouges, et moi j'en fais. Pas j'en bats les reins, je suis dans la route. Il avait une copine, je crois qu'il a caché. Je suis pas tombée.
เฮ้ย โอ้ย
เป็นอะไรไปคะพี่สุด
ก็เดือนกุมภาสิยังไม่มีความรักดีๆเลย
อืม โอ้ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ ถึงจะไม่มีความรักดีๆนะคะ แต่มิวมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำให้กับพี่สุดค่ะ พี่สุดอยากรู้ไหมคะว่าเป็นอะไร ตามมิวมาเลยค่ะ ซินจียุยซินเนียว่าชัยค่ะ
ชินเจียยูยีซินเนียว่าชัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนนะคะพี่สุดแล้วก็น้องมิวสองสาวคูโบต้ามิตรแท้นครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้นะคะเรามีโปรดีๆสำหรับเทศกาลตรุษจีนพบกับวาเลนไทน์ค่ะลดกระจายแซงทุกโปร เราจะมีโปรเด็ดๆอะไรกันบ้างคะพี่สุดตอนนี้น้องมิวอยากรู้แล้ว
ถ้าอยากรู้ตามพี่สุดมาเลยค่ะ
โอเค ไปกันเลย
ค่ะสำหรับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะพี่สุดก็มีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถรุ่น B Series นะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ
ส่วนรถรุ่น L Series ก็ไม่น้อยหน้านะคะ เรามีส่วนลดช่วยเหลือเงินดาวน์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เรามาต่อกันที่รุ่น เอ็ม ยู Series นะคะ ช่วยเหลือเงินดาวน์สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยค่ะ โปรแรงขนาดนี้ไม่รีบมาจับมาจองไม่ได้เลยนะคะ
สำหรับรถรุ่นใหญ่นะคะ M Series ค่ะ เรามีช่วยเหลือเงินดาวน์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทค่ะ โอ้ยจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้สำหรับเดือนแห่งความรักแบบนี้นะคะ ต้องรีบมาจัดกันค่ะ
ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะน้องมิ้น ทุกรุ่นสามารถผ่อนยาวสูงสุดได้ถึง แปด ปี รับแต้มคูโบต้าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น แต้ม เพื่อจะนำไปแลก ส่วนลดเป็นค่าอะไหล่ หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ
สุดยอดไปเลยนะคะ แล้วพี่สุรู้ไหมคะว่าเมื่อลูกค้าซื้อรถแทรกเตอร์พร้อมกับติดตั้งระบบคิดนั้นนะคะ ลูกค้าจะได้รับฟรีไปเลยค่ะ สมาร์ทโฟนฟรีหนึ่งเครื่อง เอาเป็นว่าแบบเอาใจลูกค้าสุดๆไปเลยละค่ะ
ค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะน้องมิ้น
ค่ะ
ยังมีอีกนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อรถแทรกเตอร์คูโบต้านะคะ รับอุปกรณ์ต่อพ่วงฟรีไปเลยค่ะ สามชิ้น
อืมเดือนนี้ถือว่าเอาใจลูกค้าจริงๆเลยนะคะ คือต้อนรับวันตรุษจีนพร้อมกับวาเลนไทน์ไปเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ทางเพจด้านล่างนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้มิวแล้วก็พี่สุดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ดีเจ Mansuya.